สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ
เอาคือมาจับปูบ้านน้องแสนมากินนะ
ฮะ
มันมีลำทางก็หลายอยู่บ้านน้องปูน้องแสน
เอาอ่ะไอ้ขี่มอไซค์มาเก็บเอาตัว
วันนั้นเจอกันมีที่ว่าโต
เต้ เอามาดองน้ำปลาเอาตัว พี่น้องชาว YouTube ครับ พามาดูเกษตรพัฒนาปลดหนี้ครับ รถ สิบสาม ปี เพิ่งได้เปลี่ยนบูทคอครับ บูทคอ ก็อันนี้คืองานแปลงนะครับ ใส่ของบูทเจ้าช้าง บูทเจ้าช้างเลยนะครับ เพราะว่าบูทของบริษัท แทมโก้ไม่มี ก็เลยต้องใส่บูทของเจ้าช้างเลยนะครับ เพราะว่าเอามาทำที่ศูนย์เจ้าช้าง แล้วก็ลูกพี่ก็แนะนำให้ใส่เลยนะครับ เพราะว่า ประหยัดเวลาด้วย แล้วก็อะไรก็มี ไม่ได้ยุ่งยากกับการหาครับ นี่นี่ ของแท้ครับเบิกศูนย์ นี่ครับ เจ้าช้าง มันจะอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้บ่
ปาดไหม ปาด
ปาดได้อีก มัน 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 มันบ่ได้ดิ
นะ ปาดยก แต่งแต่งแต่ง
แตงแตงแตง เอาเข้มแจมด้วยเข้มแจมด้วย
แล้วมันเด็ดเปรียบของมันหนานี่นะ
อืม ตัวนี้มันหนาเนาะมันนี่
หนาห้องต่างปัญหามันนี่เด้
มันนี่หนา อืม แต่แต่ของมันของมันของมันของของบริษัทมันที่เป็นมีน็อตขันตรงนี้เนาะ เห็นป่ะวันนี้เอาออกเชื่อมเลย เชื่อมใช่ใช่ป่ะ
เตรียมหู
เชื่อมที่หนีไหมใช่ป่ะ อันนี้เชื่อมใช่ใช่ป่ะโอ้บูทตัวนั้นใช่หนีเนาะ
นะตัวนี้เตรียมตัวนี้
ตัวนี้เชื่อมที่หนีเลย นี่ตัดปัญหาเลย ถ้าอีกสักยี่สิบปีถ้ายังไม่ขายก็กลับมาทำที่เดิมครับ ก็ลอกออกเหมือนเดิม ถ้าทำเองที่บ้านก็ก็ได้ครับ แต่แบบว่ามันเราไม่รู้รายละเอียดเนาะ ว่า เราจะทำอะไรยังไงนะครับ เนี่ย เราไม่เคยทำครับ ก็ไม่แน่ใจก็เลยต้องมาให้ที่ศูนย์เขาทำให้ เสียเงินนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ดีกว่าเราทำแล้วผิดพลาดแล้วทำไม่ได้นะ เสา เสาตู้ ดีๆครับนี่ โอ้ รถสิบกว่าปีไหม เสายังแข็งแรงมาตรฐานอยู่เว้ย โอ้ โห นี่ โอ้นี่ อืม ตัดน็อต ตะแกรงผมเป็นเอ็นๆเนาะนี่เนาะ สูตรลูกตีสูตรลูกตี ใครอยากได้ก็เอาไป โอ้การกลับผมยังหนาตึ๊บเหมือนเดิมเลยเนี่ยโอ้ยไม่ใช่การกลับ การคาย ช่างบ่นครับช่างบ่นว่า อัดจระบีเยอะเกินไปครับมันเลอะเทอะ <laughs> เพื่อนกันไปหมด อัดเยอะแล้วมันเลอะเทอะครับ <laughs> เนี่ย สร้างโชว์ไฟไหม <laughs>
มาหมดได้อย่างเดียว
ไฟไหมไฟไหม <laughs> นี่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 อันเดิม นี่นี่นี่อันเดิมอันเดิมครับนี่ เนี่ย ของอ่าของที่ศูนย์เกษตร แทมโก้เขาจะเป็นแบบนี้ครับเขาจะเป็นแบบให้ให้น็อตมาขัน มาขันแบบนี้เลย เนี่ยให้น็อตมาขันยึดนะครับ แต่ของเจ้าช้างจะเป็นการเชื่อมติดเลย แล้วก็หนาด้วย เนี่ย หนามากครับ น่าจะประมาณ สิบสองมิลได้มั้งนี่ หนาดีป่ะ บูทแต่หนา นี่บูท บูทหนาตึบเลยครับ โอ้ ก็ยังปาดออกเลยมันยาวพอติ เห็นว่าทางมันยาวพอติปาดออกสิ
แอนมันยาว
โอ้
แล้วมันติดปืน
เออ
คลิกเขาเลยคลิกเขาคลิกว่าเลย
อืม
แปลงเอา
มันต้องงานแปลงต้องเขาเลยช่วงนี้ เพราะว่าเดิมๆมันบ่มีไหม มีอยู่แต่ผลิตบ่ทัน นี่ ช่างเขียวมือไฟครับ โอ้บัดเขาสิเฮ็ดหักกลางดิแมันบ่ เฮ็ดเฮ็ดเป็นหักกลางแมันบ่อันนี้บ่สองอันนี่
ต่อหากลาง
โอ้ ใส่หล่อน้ำยี่สิบพอดีวะเฮ้ยใส่หล่อน้ำยี่สิบอยู่ปีหน้า
มันเป็นเรื่องยก
ฮะ
ต้องมาทางหลังเฉิดเชิดไม่ค่อยดี
เดี๋ยวนี้สร้างเขียว หลังมันสูงโพดว่าก่อนมันสูงว่าบัดนี้เวลาขึ้นขั้นแท้บัดนี้มันมีแต่สีเดียงเหี้ย
เดียงก็มันหนักหลัง
เออก่อนกับก่อนมันบ่ตกพื้นไหม
งาน
ก่อนมันสูงจะว่ามันลอยถงลงอยู่นั่นเขาเฮ็ดให้ข่อยสูงคักบ่
สูง
เออสูงโพดเขาว่าลงยักสองนิ้วพอดี
งาน
สูงโพด คันได้สเตอร์ไหมก็สิพอดีอยู่คันสเตอร์ยีบเก่าฟัน มันบ่ได้แล้ว จังนี้ล่ะเกี่ยวได้ก็ล่ะเกี่ยวของปีละเที่ยงดอก
นี่เขาฟันกับเพิ่มเขาอีกคอนึงพอดี
อืม
คอนึงสองคอ
เหล็กตัวนั้นนะครับที่ตัดก็จะเอามาแปะตรงนี้ แปะตรงนี้ตรงนี้นะครับมันสึก มันสึกมันสึก วัดวัดวัด มันมีตัวได้หลวมปะทางเขียว
นี่
ตัวได้หลวม
ตัวแรกนี่แหละ
ตัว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 ร่องแรกนี่เนาะ
แม่น
มันมีตัวตัวหนึ่งหลวมหรอวะเขาดูซึกว่ามีตัวตัวหนึ่งหลวม
ลบแล้วก็
ตัวตัวตัวขับหัวเกี้ยวมันปะ
แม่นมีตัวแรกกับตัวสามตัวเดียว
ตัว
ตัว
ตัวนี้
แม่น
ตัวนี้ครับตัวนี้
วางกับตัวไอ้
เนี่ย
เออ
ตัวนี้มันมันตัว นี่พ่อแม่นตีตัวอัน
ใครพ่อซื้อ
ใครข้อ
เออก็เป็นอย่าง
เออแต่ตัวตัวนี้มันมีตัวใดตัวหนึ่งหลวมเลยเนี่ยขันแม่น
แม่นตัวแรกรวม
ตัว เออ ขันมันขันมันว่าก็เปลี่ยนไม่เลยเด้อ
ตัวแรกเรารวมหลาย
แมนแมนข่อยว่าคือจังตัวแรกแล้วมันหลวม ขันใส่กระเพราไหมเหรอมันบ่คือกับเอาไม่ใช่รถ มันจะไปเฮ็ดให้เผากิ้วเผาขอดมันสิยากลำบากไปอีก โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ